เอาหอยแตก
<laughs> ขออีกทีหนึ่งสิครับ เมื่อกี้พูดว่าอะไรฟังไม่ค่อยถนัด
อุ้ยแม่ อุ้ยแม่ล่วง
<laughs> ชื่ออะไรคะ
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
แล้วทำงานอะไรอ่ะ
เป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาช่วยทำงานผสมปูนเนี่ยครับเนี่ย มันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับเสื้อผ้าออนไลน์เลยเนาะทำไมถึงมาค่ายอะครับ
อยากช่วยเหลือค่ะ อยากช่วยเหลือเด็กๆพัฒนาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ได้ทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกภูมิใจค่ะปลื้มใจในตัวเอง
<laughs> ไม่ต้องพูดอวยตัวเองหรืออะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> เหนื่อยมากครับพี่อยากจะโยนจอบทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
ก็เหนื่อยอยู่ค่ะ
แต่ว่าก็ดูทำแล้วมีความสุขเนาะ
มีความสุขค่ะ
เดี๋ยวทำต่อไปวันนี้ทำถึงเที่ยงคืนประมาณนั้น
โห
<laughs>
ไหวค่ะ
เอาเท่าที่ไหวนะครับเอาเท่าที่ไหวนะครับขอบคุณนะครับ
ได้หลายครั้งเลย
โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับสปอนเซอร์ครับ ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดอันนี้ดื่มไปกี่ขวดแล้วครับ ครึ่งขวด1 ขวด1 ขวด <laughs> ภาพของน้องน้องชื่อ
สายป่านค่ะป่าน
สายป่าน
ไม่ไหวแล้ว
สายป่านสนุกไหมคะ <laughs> เมื่อกี้อะไรนะอยู่บนรถอยู่2 ชั่วโมงทำอะไรอยู่บนรถคะ
คนนี้ค่ะ
สองคนนี้
แบกหินกับทรายค่ะ
แบกหินกระทรายขึ้นรถนะครับเพื่อมาทำถนนให้เด็ก
รับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ นะคะ
ๆงานเบาๆหินก้อนเล็กๆ
งานเบาๆ
หินมันแค่ก้อนเล็กๆนะครับ ประมาณ 10,000 ก้อนต่อถุง
ประมาณหมื่นก้อนต่อถุง
ภูมิใจ
อะไรสัมภาษณ์หินแบบสดชื่นขึ้นมาทัน
เดี๋ยวเอาใหม่กดไม่ทันเอาใหม่
เป็นกรรมกรวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะแต่ว่าดื่มแบบไปแค่อึกเดียวสดชื่นขึ้นมาทันทีเดี๋ยวมีแรงแล้วค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
1 ชั่วโมงได้เลยค่ะ
ดื่มโชว์อีกสักรอบครับ <laughs> ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวดนะพี่
ห้ามดื่มเกินครั้งละ2 ขวด
อ๋อครั้งละ2 ขวด
ครั้งละ2 ขวดค่ะ
แต่หลายครั้งนี่ได้อยู่
1 วันได้หลายครั้ง
โอเค <laughs> เราทำงานกันจนเกือบเสร็จละ เสร็จไม่เสร็จไม่รู้แต่เราจะพอแล้วนะฮะ ตอนนี้มีเวลาเหลือครึ่งชั่วโมงเราเห็นว่ามีงานที่น่าทำอีกงานหนึ่งก็คือ ทาสีล้อรถยนต์ให้เป็นของเล่นนะครับ มันเป็นรถ <laughs> รถแท็กเตอร์ รถหลายแบบนะครับก็ทำให้ เดี๋ยวให้เด็กเขาทำสวยๆเราไปเล่นกัน ตอนนี้อาสาทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปช่วยทาล้อคนละเสี้ยวสองเสี้ยว สวยสวย มาช่วยพี่เชียร์พี่หน่อยเร็ว ใครรักใครเขียนชื่อเขาไว้นะฉันรักเธออะไรได้หมดเลยนะฮะ ได้
เขียนว่าหน้ากับเพลิงไป
เขียนว่า เด็กๆห้ามเขียนคำหยาบเช่นคำว่า ตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ย ได้นะฮะ